นี้เราจะกินอะไรกันดีครับแม่
น่าจะเป็นโออิชิค่ะบุฟเฟ่ เด็กๆอยากกิน อ๋ออวดกระเป๋าอ๋ออ๋ออ๋อใส่ก้นดิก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 
อ่าสแกน คิว อาร์ code นะครับ
แล้วก็สั่งอาหารแบบบุฟเฟ่ได้เลย สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กันที่สามย่านมิตรทาวน์เราจะมาหาอะไรกินกันดูสิวันนี้จะกินอะไรกันดี
วันนี้เราจะกินอะไรกันดีครับแม่
น่าจะเป็นโออิชิค่ะบุฟเฟ่ เด็กๆอยากกิน
จะกินอะไร บุฟเฟ่เหรอบุฟเฟ่โออิชิกินร้านไหนครับจะกินร้านไหน
บุฟเฟ
จะกินบุฟเฟ่เหรอชาชาจะกินอะไรคะ
่
กินดูแค่
บุฟเฟ่อืมโอเคเราไปเข้าคิวเลย
คนน่าจะเยอะ
โออิชิอีเทเรียมที่สามย่านมิตรทาวน์นะมีวิวให้ดูด้วยแต่ต้องรอคิวก่อนนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ โอ้วันนี้มาเปิดแฟชั่นน้องชาชานะคะโอ้โหแต่งตัวเองแมสเนี่ยน้องแกะชุดนกฮูกกระเป๋านกฮูกรองเท้าปลาฉลามเข้ากันมากเลยค่ะหมุนสิคะทรงผมโอ้โห จะไปงานไหนคะเนี่ยมาวันนี้มาทำอะไรคะแต่งตัวสวยขนาดนี้ <laughs> วันนี้มาทำอะไรคะแต่งตัวสวยขนาดนี้ดูสิ เออ เอออวดกระเป๋าอ๋ออ๋ออ๋อใส่ก้นดิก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 อ้ออ้ออ้อสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ วันนี้หนูมาทำอะไรครับ กินบุฟเฟ่ต์เหรอ
ดู ดูอะไรลูกบอลเหรอลูกบอลอยู่ไหนชี้ชี้
ได้คิวยัง
โออิชิอีเทเรียมสัมผัสรสชาติที่คุณเดินทางสู่ญี่ปุ่นโอเคน่ากินมากเลยอ่าเราได้โต๊ะแล้วนะครับเดี๋ยวจะสั่งอาหารแล้ว
ต้องสแกนคิว
ต้องสแกน
อาร์ code
อ่าสแกน คิว อาร์ code นะครับ
แล้วก็สั่งอาหารแบบบุฟเฟ่ได้เลยเลือกเลยค่ะเอาอะไร
ไหนดูซิดูซิ
คุณพ่อนี่นะคะปลาแซลมอนซาซิมิปลาทูน่าไข่หวานปูอัดอลาสก้า หอยปีกนกแซลมอนสไลด์ข้าวปั้นต่างๆบานเลยค่ะมากิปูนิ่มทอดมีเยอะมากหลากหลายเมนู
จริง นี่อาหารมาบริการถึงที่โต๊ะเลยครับผม โอ้โหมีไข่ตุ๋นมีผักขมอบชีส
กินได้
มีซุปมิโซะ มีข้าวปั้นโอ
แซลมอ้น
แซลมอน
มากินไข่ปลากันใหญ่เลยค่ะ
เอ้ยไข่ปลา นี่น้ำจิ้มนี่แซลมอน
อาโลกไข่ตุ๋นร้อนๆ
ไข่ตุ๋นนะไข่ตุ๋นดูไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นกันไข่ตุ๋น โอ้ร้อนมากเลยนะ
อันเปรี้ยวหวาน แดงแดง
นี่เป่าก่อนนะมันร้อนมากเลยนะไข่ตุ๋นเนี่ย
เอากินเลยค่ะ
นี่อะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ย
ซุปกระเพาะปลาค่ะ
ซุปกระเพาะปลาว้าว มียำสาหร่าย ชาชากินคนเดียวหมดเลยไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ว้าวว้าวไข่ตุ๋นมาอีกสอง
อยากเอาอีก
โอเคโอเคมันร้อนอยู่รอเดี๋ยวนะคะ
ร้อน
อ้าวนี่นะ
อุ้ย อยากกิน
อะไรคะอะไรคะ ร้อนนะระวังนะ นี่ มีบิงซูด้วยมีเจลลี่มีขนมเค้กมีชีสเค้ก
สั่งอีกมามาว่าน่าจะลืมกดอีก
วานิลา ช็อกโกแลตโอ้อันนี้บิงซูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาสั่งให้อีกให้ลูก
แล้วมีกาแฟนะครับของป๊าป๊าเอง อร่อยไหมครับแม่ฝ้าย
ไอติมตกอันนี้แหละ
นะ อันนั้นของมาม่านะ
โดนยึด
โดนยึดอ่ะ
กินให้หมดนะ
โดนยึด โดนยึด
ไหนดูซิอันนี้อ่ะก็อร่อยเหมือนกันนะมันเป็นบิงซูนะ บิงซูอะไรสักอย่างหนึ่งนี้แหละ
มันก็มีเหมือนอะไรเต้าคล้ายๆเต้าหวยอ่ะ
เออ
เหมือนเป็น
ก็อร่อยดีหวานหวาน
เหมือนเป็นโมจิปะแป้งเหนียวเหนียวข้างในมีไส้ปะดูก่อน
อืม ใช่ เป็นแป้งเฉยๆมั้ง
เออแป้งเฉยๆเหมือนโมจิชาเขียวอ่ะ
อืม
อืม
อร่อยไหม
หอมหอม เขาจะโรยแบบเป็น น้ำตาล
กินไอติมก่อน
ทรายแดงอ่ะ
อืม
เหมือนแบบ เหมือนขนมญี่ปุ่นเหมือนโมจิญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ย
อืม ว้าวเยลลี่มาอีกแล้วของใครเนี่ย
เฮีย
โอ้
เอออย่างนี้
โอ้โหแป๊บเดียวเองหมดแล้วนะครับสองถ้วย